กอลเกดับบลดับเบิกอดีกอกานเนาะมื่อตันิยาอีกแต้มบาขาเลกะซีคโควิดตะชิควีอยู่ก่อแววัคซีนโควิดตาชาลคยไนน์เอเกต้าชาลัยหลบหลีลอตับลอลอสาเนาโอเวดเบื้อมีเนาะอเวดาตอสัตตากะปินะเดคีเซคจูเมจอเมอาบลอเซอโอ,อ,อจอจุลสาเมยีตะแจ๋เนาะลุยเมลเลปเปต้าเนาทุกว่าตาโกกอวกอกวอเนาะแยะ ต่ออต่อ้อเลยซีซีม่มีว้านเนาะบัตตีอ้อม่มีคือมีเนสไม่แวกซี่แฉกอยู่กเอด้าวัคซีนโควิดกระซี่โควิดใครเนส่วนเลือกไหวให้เฉกหว่าตราตมาซิกว่าแหวกเลยทีเลยฉะเลยเนาะเราซื้อว้อเนสเนาะวอนนี่ยเปลียยังให้เฉกอีกว่าวัคซีนจะใครเนสอะไรดีแลกกัน่าดอกว่าเนาะ ตอร์ไปแชทตัซี่โควิดตะไครไมกูเนสะเมบ้าตาชาโควิดติชิคุยเนตาชาอาบ้าแต่หนาบ้างเน,น,น,นาะเมบ้าตาชาเนอากูย่าท้เไม่กอออดด่อนยอมเลอกติชิบ้ากะซีบาดผัดด้วยเนาะคีปว่าแชทกับซี่โควิดเนอามาให้ปว่บ้าตาชาตะดูเนอ่ะซีหลอดจราท่อผ่าอาเนาะเตอร์อา,อออา,าอออมาให้ปว่บ้าโด,โดตาชาโควิดหลอจดจราท่อขอไปยอมเลิกกับซี่ไข่เนสเอามาให้กี้ปูกโกปูอ่กรอตาชาเนสเนาะลุยตะซี่ไครเนสเนาะอรีก็เตอร์ demi de okhide chine bka ja ba no age de poupoli age de posa li de posa poile le premaji ta sa de ta cha covid chi queen ne no บ้าก <icana>, ักเลยเชววบตบานี้ปน้เปิーー้ลหมอเลยปลีบบ้าเน่นาเกดือโซเลือกว่ากับเชว่าว finger ่าสีกว่าได้เลยทีละชาลยเนาะว่าิีใครเน้อดีสอดกีบก็มีแดหรอเลยเป่าอ้อแวป่าเชวแวกบซีบ้านมีมีป่าอ้อแวป่าเชวแวเด้ออัตบ้าเดว่านโยบ้ากัาล้เจ้เนาะป่าเชววันเ้ออาเลยอกี่ดว่าโยหรออัดอัดผ่ด้ว่าโยบ้านน้โอ้บากับาหรอเนาะ ต่ีดไข่เน้ว่าแชแวนเมพดผัวระบายย่อบ้านเน้อากาแก่ท่าแวได้เตอแพแรไปแวินเนี่ยปุนล,ลอกก็อู้เจ๋เนาะบาก,กราดาชาโดบาก,กราดาชาชีคีบาก,กรา,าสาแหล่บ้าสาบบอแม่ขีสขักหน่อโอ้เนาะเซบาก,กราดารหลบพูดท่อคือเพลแลลุยบ้าก,กราดาเบกโกค้าคิิชาหลอบุยโอ้เจ๋เนาะไข่เน้ เลยโยก็เลยปฏิบัติก้อนี้ว่าแ์กซีโควิดที่ชีควีตะใครนี่ดอดูลีเนาะเลออัตตัดพอเดีย่แบานี้เอาอู้จอหแล้วเนาอู้ตาบาเมแอราลอกจ้าสรแอพอแอรีบากว่าเรากะัจ้าสะเมเรี่อลเนาะสอทวกาปีนาเดเซขจุนแม่จออเลยตานล่อเลยบ้าเลยเรวันนี้แชร์ว่าซีเมกูเน่ารกับเตอรนาะตาบึงเนาะเดบุดเดวี่กอดดีกว่าเลยก็นาตาเกียตี่ไงเนา